การเจอกันของเราอาจจะเป็นเพียงแค่เรื่องบังเอิญแต่ที่เราพยายามจะทำให้เธอมีความสุขอันนี้เราตั้งใจนะเรื่องราวของชายแก่วัยใกล้เกษียณที่วันๆเอาแต่ใช้ชีวิตในการทำงานแบบน่าเบื่อหน่ายแต่แล้ววันหนึ่งเขาก็พบว่าเขามีกำลังวังชาเหมือนกลับมามีอายุ สิบสี่ ครั้งแต่มันก็ต้องแลกกับบางสิ่งที่เขาก็ไม่อยากจะได้มันเช่นกันแล้วเรื่องราวความลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนเฉือนคมมีปมจะเป็นเช่นไรเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดีทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอวูฟมนุษย์หมาป่าให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดาหากคุณเป็นคนที่ชอบเคี้ยวกินจุกกินจิกกินแบบตายอดตายอยากเราขอเสนอขนมขบเคี้ยวที่จะทำให้คุณเคี้ยวจนเมื่อยกรามเม็ดมะม่วงหิมพานต์บ้านน้องชารีฟมีทั้งแบบอบเกลือเคลือบน้ำตาลคั่วติดเปลือกแบบใบอีกทั้งยังมีกะละแมหลากรสกล้วยไข่ฉาบหลากหลายสไตล์และขนมปั้นคลิปไส้ปลาแสนอร่อยกินกินไปเถอะครับความอ้วนค่อยลดพรุ่งนี้มีลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปคำเตือนคลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนังเราข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนังถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆก็ขออภัยด้วยเพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟังเรื่องราวเริ่มขึ้นที่กลางดึกคืนหนึ่งที่ตอนนี้พระเอกของเราในวัยแก่ที่ชื่อวิวกำลัง drift รถในเทือกเขาอากิระแต่จู่ๆเขาก็ drift รถไปชนกับน้องหมาที่เดินนวยนาดอยู่กลางถนนเรียกที่แบบนั้นก็ตกใจมากเขาก็เลยลงไปดูว่าน้องหมาตัวนี้มันตายไปหรือยังแต่พอพระเอกเข้ามาใกล้จู่ๆน้องหมาตัวบกควายก็ลุกขึ้นและงับเข้าไปที่มือของพระเอกจากนั้นมันก็วิ่งหนีเข้าป่าไปเฉยเลยเออไม่โดนแดกก็บุญและซึ่งหมาตัวนี้มันก็ไม่เหมือนหมาป่าทั่วไปเพราะมันทั้งตัวใหญ่และมีสีดำมาเมื่อมแถมมันก็ไม่ได้มีถิ่นอาศัยอยู่แถวนี้วันต่อมาพระเอกก็มาทำงานอันน่าเบื่อตามปกติและเขาก็มีตำแหน่งเป็นบรรณาธิการด้านกฎหมายของบริษัทผลิตหนังสือชื่อดังซึ่งมันก็เป็นงานที่น่าเบื่อหน่ายแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นเขาก็ยังรักในอาชีพการงานของตัวเองอยู่และคนนี้ชื่อสจวตเขาเป็นเพื่อนร่วมงานที่พระเอกไว้วางใจและอีกสักพักพระเอกก็มาหาหมอเพื่อฉีดยากันพิษสุนัขบ้าเนื่องจากเขากลัวว่าที่โดนหมากัดเมื่อคืนนี้มันจะทำให้เขากลายเป็นโรคหมาวอเออไม่อยากตายแบบโง่ๆเวลาต่อมาพระเอกก็มางานเลี้ยงบริษัทกับเมียของเขาเธอมีชื่อว่าชาลอตซึ่งงานเลี้ยงก็ได้จัดขึ้นในบ้านของเจ้าของบริษัทและคนนี้ก็คือเจ้าของบริษัทหน้าเลือดที่พระเอกทำงานให้เขามีชื่อว่าเลมอนชื่อแม่งโคตรเปรี้ยวแต่ดูเหมือนว่างานเลี้ยงที่พระเอกมาในวันนี้มันจะไม่สนุกอีกต่อไปเพราะว่าไอเลมอนมันก็ได้บอกกับพระเอกว่ามันจะย้ายพระเอกไปทำงานที่สาขาย่อยซึ่งอยู่ในแถบยุโรปตะวันออกและจะให้สจวตมารับหน้าที่แทนพระเอกที่ทำอยู่ตอนนี้และถ้าพระเอกไม่คิดจะย้ายไปทำงานที่นู่นเขาก็ต้องลาออกอย่างเดียวและที่ไอเลมอนทำแบบนี้ก็เพราะว่ามึงแก่แล้วลาออกไปเถอะอ้าวอะไรวะแต่ก็ไม่ได้ให้พระเอกตัดสินใจทันทีหรอกครับเพราะมันก็ให้พระเอกเคลียร์งานที่นี่ต่ออีกแป๊บหนึ่งซึ่งพระเอกก็ไม่ค่อยจะพอใจสักเท่าไหร่และมันก็ทำให้เขาเครียดจนเจ็บไปทั้งหัวใจอย่างกับคนอกหักแต่ในขณะที่เขากำลังปวดหัวใจอย่างรุนแรงจู่ๆก็มีแม่หญิงสาวโฉมงามโผล่มาซึ่งเธอก็ได้ให้เครื่องดื่มอันชุ่มฉ่ำให้พระเอกดื่มนั่นก็เพื่อกระตุ้นให้พระเอกหายจากอาการเจ็บหัวใจและมันก็ทำให้พระเอกดีขึ้นทันทีเพราะว่าสาวสวยคนนี้ก็คือลูกสาวของไอเลมอนเธอมีชื่อว่าลอร่าแต่พอพระเอกลุกขึ้นยืนเขาก็เกิดอาการเวียนหัวจนมือทั้งสองข้างเหลือไปบีบนมของลอร่าเข้าแบบเต็มแรงแม้งจับไม่พอแถมบีบซะแน่นแต่ลอร่าก็ไม่ได้ว่าอะไรพระเอกเพราะเธอคิดว่าพระเอกไม่ค่อยจะสบายเออได้จับนมฟรีๆและอีกสักพักพระเอกก็มาบอกกับสจวตที่กำลังยืนคุยกับเมียของเขาว่าตอนนี้สจวตได้ตำแหน่งของเขาไปแล้วซึ่งไอ้สจวตมันก็ทำท่าทางตกใจ ทั้งๆที่มันนั่นแหละที่เป็นคนทำให้กลายเป็นแบบนี้เนื่องจากมันเลียเก่งเลยได้เลื่อนขั้นและมันก็ประจวบเหมาะกับที่พระเอกก็แก่มากแล้วซึ่งพระเอกก็ไม่ได้โง่แล้วรู้ว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันน่าจะมาจากไอ้สจวตถึงแม้มันจะแกล้งพูดจาตอแหลอยู่ก็ตามแม่งเล่นกูซะแสบเลยนะไอเวรจากนั้นพระเอกที่อารมณ์หงุดหงิดก็รีบขับรถพาเมียกลับไปที่บ้านซึ่งเมียของเขาก็เอาแต่บ่นบ่นบ่นที่ไอ้สจวตมันทำกับผัวของเธอแบบนี้แม่งโดนไล่ออกจากงานยังไม่รำคาญเท่าเมียบ่นและในคืนนั้นพระเอกก็หลับสนิทเหมือนตายแต่เขาไม่หลับแบบคนปกติทั่วไปเพราะเขาหลับข้ามวันข้ามคืนจนตื่นมาอีกทีตอนทุ่มครึ่งซึ่งมันก็ทำให้เขารู้สึกดีที่ได้หลับแบบหามรุ่งหามค่ำขนาดนี้และอีกสักพักพระเอกก็มากินข้าวเย็นกับเมียแต่จู่ๆพระเอกก็เกิดอาการหื่นขึ้นมาซะอย่างนั้นเขาก็เลยชวนเมียสแวักแก๊กในขณะที่กำลังกินข้าวอ้าวหื่นไม่ดูเวลาเวลาแล้วมันก็ทำให้เมียของเขาแปลกใจมากเพราะว่าเขาทั้งคู่ไม่ได้สแวักแก๊กกันมาหลายปีแล้วเนื่องจากหำพระเอกมันเหี่ยวอย่างกับมะเขือเผาและก็นั่นแหละพระเอกก็ทำการสแวักแก๊กเมียแบบตายอดตายอยากทันทีแม่งอยู่ดีๆก็คึกเวลาต่อมาพระเอกก็กลับมาเคลียร์งานที่บริษัทแต่พระเอกก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะจมูกของเขาก็สามารถดมกลิ่นได้ดีกว่าเดิมและการอ่านหรือเขียนหนังสือเขาก็ไม่ต้องใส่แว่นอีกต่อไปแถมหูของเขายังได้ยินเสียงที่อยู่ไกลออกไปเป็นกิโลแม่งคงจะน่ารำคาญแย่แต่ถึงกระนั้นเขาก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นสิ่งดีเขาก็เลยโทรไปหาคนที่ใช้คอมพิวเตอร์เก่งนั่นก็เพื่อให้ search Google เกี่ยวกับเรื่องราวของผีหมาเพราะเขาเชื่อว่าผีหมากำลังเข้าสิงเขาแม่งคิดได้ยังไงวะซึ่งไอ้นี่ก็ได้ค้นข้อมูลจาก Google จนเจอเบอร์โทรของคนที่น่าจะช่วยพระเอกได้แม่งหาหมอผีจาก Google มาไล่ผีหมาโคตรล้ำเวลาต่อมาพระเอกก็กลับมาที่บ้านซึ่งเมียของเขาก็ได้ฝากข้อความไว้ว่าตอนนี้เธอไปสัมมนากับที่ทำงานและจะกลับมาในวันพรุ่งนี้แต่พระเอกกลับได้กลิ่นแปลกๆในเสื้อคลุมของเมียเขาก็เลยวิ่งตามกลิ่นออกมาเหมือนกับหมาซึ่งกลิ่นมันก็ไม่หยุดอยู่ที่บ้านของไอ้สจวตพระเอกก็ไม่รอช้ารีบกดออดทันทีและพอไอ้สจวตเปิดประตูบ้านพระเอกที่กำลังหงุดหงิดก็งับเข้าไปที่มือของมันหนึ่งทีอ้าวแม่งกัดกูเฉยจากนั้นพระเอกก็รีบขึ้นไปที่ห้องของมันซึ่งมันก็ทำให้เขาเห็นว่าตอนนี้เมียของเขาอยู่ในสภาพที่ดูแล้วน่าจะผ่านศึกการสแวกแก๊กมาเมื่อกี้กูว่าและกลิ่นมันทะแม่งทะแม่งแต่พระเอกก็ไม่ได้ว่าอะไรเมียของเขาสักคำเดียวแม่งเจ็บจี๊ดแต่ช่างมันหาเมียใหม่ดีกว่ากำลังหาทางเลือกอยู่พอดีอ้าวแล้วก็ไม่บอกซึ่งมันก็ทำให้พระเอกเริ่มวางแผนจากความรู้ความสามารถที่ทำงานให้กับบริษัทนี้มานานนั่นก็เพื่อจะทำให้ไอ้สจวตมันได้รับบทเรียนจากการหลอยเมียของเขาแบบสะสมซึ่งไอ้สจวตมันก็ไม่ได้สำนึกเลยสักนิดที่ทำให้พระเอกตกงานไม่พอยังมาสแวกแก๊กเมียของเขาอีกแม่งโคตรกวนตีนจากนั้นพระเอกก็มาหาเลมอนเพื่อมาบอกว่าเขาตัดสินใจที่จะไม่ย้ายที่ทำงานซึ่งไอ้เลมอนมันก็รู้อยู่แล้วว่ายังไงพระเอกจะต้องบอกแบบนี้แน่มันก็เลยดีใจที่พระเอกจะได้ออกไปจากบริษัทมันสักทีแต่ก็ต้องเคลียร์งานให้เสร็จก่อนนะแม่งโดนซะขนาดนี้และยังจะมีหน้าใช้งานต่ออีกและพอพระเอกออกมาด้านนอกเขาก็เห็นว่าตอนนี้ลอร่าลูกสาวเลมอนกำลังควบม้าเล่นในสนามอยู่เขาก็เลยเดินเข้าไปดูการควบม้าสุดเซ็กซี่นี้ทันทีไม่ได้ดูม้านะส่องแต่สาวแต่พอม้าเห็นพระเอกมันก็ตกใจจนทำให้ลอร่าร่วงลงจากหลังม้าซะอย่างนั้นซึ่งเธอก็บ่นที่พระเอกทำให้ม้าของเธอตกใจไอ้เลมอนที่ออกมาเห็นว่าตอนนี้พระเอกกำลังมอลูกสาวของมันมันก็เดินเข้ามาขัดขาพระเอกซึ่งมันก็บอกให้ลอร่าไปกินข้าวกับคนที่มันแนะนำให้ก็คือมันจะให้ลูกสาวคุยกับคนที่มันอยากให้คุยแต่ลอร่าก็บอกว่าไม่ไป และบอกว่าเธอนัดกับพระเอกเอาไว้ว่าจะกินข้าวกันที่บ้านของเธออ้าวมึงมาคบลูกกูตอนไหนวะพระเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้ทีม้วนนิ่มไปกับลอร่าหน้าตาเฉยจากนั้นลอร่าก็พาพระเอกเข้ามาในบ้านซึ่งอยู่ติดกันกับบ้านของไอเลมอนนั่นแหละครับและสิ่งที่ลอร่ามาให้พระเอกกินก็มีแต่เนยถั่วกับขนมปังแม่งโคตรฝืดคอซึ่งทั้งคู่ก็คุยอะไรกันไปเรื่อยเปื่อยแต่ก็ไม่ได้ล้ำเส้นกันมากเกินไปเพราะลอร่าก็รู้ว่าพระเอกน่ะมีเมียแล้วแต่พระเอกก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเขากับเมียได้เลิกกันเพราะว่ามีคนแอบหลอยเมียของเขาไปแม่งแผลเพิ่งสดๆร้อนๆแต่ถึงกระนั้นพระเอกก็ได้ชวนลอร่าคุยกันจนถึงมืดค่ำเนื่องจากพระเอกเป็นคนอัธยาศัยดีและเป็นคนพูดมากซึ่งพระเอกก็ได้เล่าเรื่องที่เขาโดนหมาป่ากัดและทำให้เขามีพลังวังชาเหมือนสิบสี่ครั้งแต่ลอร่าก็ไม่เชื่อหรอกครับว่าการที่โดนหมากัดจะทำให้เขาแข็งแรงคนบ้าอะไรโดนหมากัดแล้วมีพลังแต่จู่ๆพระเอกก็เหมือนจะหมดแรงไม่มีแรงเดินเฉยเลยอ้าวไหนบอกว่าแข็งแรงแล้ววะซึ่งลอร่าก็ได้พาพระเอกนอนพักในห้องนอนน้องชายที่ตายไปแล้วและพอตกกลางดึกในคืนอันเงียบสงัดซึ่งในคืนนี้ก็เป็นคืนเดือนหงายพระจันทร์โผล่มาครึ่งดวงและมันก็ทำให้พระเอกตื่นขึ้นพร้อมกับขนบนใบหน้าที่มาจากไหนก็ไม่รู้เยอะแยะรุงรังไปหมดแล้วก็ไม่รอช้าพระเอกก็ทำการวิ่งเข้าไปในป่าแล้วก็ไล่ล่าน้อนกวางดวงซวยที่กำลังหากินก้อนกรวดอยู่ในกลางดึกแม่งตัวไรวิ่งไล่กูว่าโคตรน่ากลัวแล้วก็ไม่รอดนะครับน้อนกวางดวงซวยก็โดนพระเอกผีหมางับทำให้น้องกวางตายห่าไปแบบโคตรงงและพอถึงตอนเช้าพระเอกที่นอนอยู่กลางป่าก็ฟื้นขึ้นซึ่งเขาก็จำไม่ได้เลยสักนิดว่าเมื่อคืนเขาได้แดกน้องกวางไปหนึ่งตัวแต่พระเอกก็พบว่าตัวของเขาเต็มไปด้วยเลือดแถมยังมานอนอยู่ในป่าอีกเขาก็เลยกลับไปที่รถและบึ่งรถไปหาหมอทันทีซึ่งหมอก็สันนิษฐานว่าพระเอกน่าจะนอนละเมอเฉยๆไม่มีอะไรแต่พระเอกก็รู้และคิดว่าเขาไม่น่าจะแค่นอนละเมอเฉยๆแม่งเลือดเต็มตัวกูซะขนาดนั้นเวลาต่อมาไอเลมอนก็เรียกพระเอกมาพบเนื่องจากพระเอกเล่นแง่ด้วยการแนะนำให้นักเขียนชื่อดังของบริษัทหลายคนย้ายไปบริษัทที่จ่ายเงินให้กับพวกเขามากกว่าอ้าวแล้วใครจะเขียนหนังสือให้กูวะมันก็เลยให้พระเอกกลับมาทำงานในตำแหน่งเดิมแบบเลือกไม่ได้นั่นก็เพื่อที่พระเอกจะได้ดึงตัวนักเขียนพวกนั้นกลับมาทำงานให้กับบริษัทมาเหมือนเดิมซึ่งมันก็เป็นไปตามแผนพระเอกเป๊ะและสักพักพระเอกก็มาหาคนตามเบอร์โทรที่เขาได้มาจาก Google นั่นก็เพื่อปรึกษาเกี่ยวกับผีหมาที่มาเข้าสิงเขาแบบไม่มีสาเหตุและเขามีชื่อว่าดรเจเขาก็บอกว่าเขาคิดว่าการที่พระเอกโดนหมาป่ากัดมันทำให้พระเอกมีพลังหมาป่าและกลายร่างเป็นหมาป่าในแบบที่พระเอกไม่รู้ตัวแต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่โดนกัดจะเป็นเหมือนพระเอกซึ่งเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นกับพระเอกได้ยังไงแถมเขายังไม่รู้วิธีที่จะทำให้พระเอกกลับมาเป็นตาแก่มะเขือเผาเหมือนเดิมอีกด้วยอ้าวแล้วกูมาทำอะไรที่นี่วะแต่เขาก็ได้ให้สร้อยคอเครื่องรางที่เขาเชื่อว่ามันสามารถขับไล่ผีหมาได้เอาให้พระเอกใส่ไว้เพื่อไล่ผีหมาชั่วร้ายออกไปจากตัวเขาซึ่งก็ไม่ได้มีเพียงแค่นั้นเพราะจู่ๆดรเจก็ยื่นมือมาให้พระเอกแล้วบอกให้พระเอกกัดเขาซะอย่างนั้นอ้าวอะไรของมึงวะและที่เขาทำแบบนั้นก็เพราะว่าเขาอยากจะได้พลังผีหมาเหมือนกับพระเอกไม่อยากจะเป็นตาแก่มะเขือเผาอีกต่อไปแล้วแต่พระเอกก็ไม่ยอมกัดนั่นก็เพราะว่ามือของดรเจสกปรกโสโครกแม่งมือโคตรเหม็นซึ่งเครื่องรางที่พระเอกได้มาเขาก็ไม่ได้ใส่มันเนื่องจากไม่เชื่อเรื่องราวเลอะเทอะที่ตาแก่เจเล่าให้ฟังและในคืนนั้นพระเอกก็กลายร่างอีกแล้วซึ่งเขาก็ได้ยินเสียงของเหล่าสัตว์ที่ร้องโหยหวนอยู่ในสวนสัตว์เขาก็เลยเข้ามาดูว่าสัตว์พวกนี้มันร้องโหยหวนทำไม แม่งโคตรน้ำคานแต่จู่ๆตำรวจสองคนนี้ก็มาจับเขาเพราะว่าเข้ามาในสวนสัตว์โดยไม่ได้รับอนุญาตแต่พระเอกก็ไม่สนและก็โดดหนีไปพร้อมกับกุญแจมือที่ตำรวจใส่ให้เขาแค่ข้างเดียวแม่งกระโดดโคตรสูงและในขณะที่พระเอกกำลังเดินกลับบ้านในสภาพกลายร่างจู่ๆไอ้สามตัวนี่ก็เดินตามพระเอกมาเพื่อจะปล้นและก็นั่นแหละไอ้สามคนนี่ก็โดนพระเอกกัดตายหากันหมดไม่เหลือสักคนเออสมน้ำหน้าวันต่อมาไอเลมอนมันก็ให้พระเอกเซ็นสัญญาใหม่เพื่อที่เขาจะได้ทำงานในตำแหน่งเดิมและพอพระเอกได้ตำแหน่งมาแล้วเขาก็รีบตรงดิ่งมาไล่ไอ้สจวตที่กำลังยืนเยี่ยวให้ออกไปทันทีแม่งเยี่ยวอยู่ดีๆโดนไล่ออกเฉยเลยแต่มันก็พูดพร่ำเพรื่อไม่หยุดเพื่อจะขอทำงานในตำแหน่งอื่นๆก็ได้พระเอกที่รำคาญก็เลยเยี่ยวใส่รองเท้ามันเฉยเลยเออจะได้หยุดพล่ามและพอมันออกไปจากห้องน้ำแล้วพระเอกก็ล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าเสื้อมันทำให้เขาเห็นว่ามีนิ้วคนอยู่ในเสื้อของเขาเฉยเลยอ้าวมาจากไหนนี่แล้วมันก็เป็นนิ้วของพวกวัยรุ่นเมื่อคืนที่เขาได้แดกไปและอีกสักพักพระเอกก็บังเอิญมาเจอกับเมียเก่าซึ่งเธอก็พยายามขอกลับมาอยู่กับพระเอกและให้พระเอกทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแม่งพูดมาได้ทำกูซะขนาดนี้และก็แน่นอนพระเอกก็ไม่โอเคเขาก็บอกว่าเขาจะหาเมียใหม่ให้ไวที่สุดเออไปให้ไกลอีกคนเลวซึ่งการมีปากมีเสียงกันในครั้งนี้ลอร่าก็มานั่งแอบฟังตรงนี้พอดีแล้วมันทำให้เธอได้ยินว่าพระเอกเลิกกับเมียแล้วมันก็เลยเข้าทางของลอร่าที่ต้องการจะเอาพระเอกมาทำผัวเหมือนกันอ้าวชอบคนทรงแก่ก็ไม่บอกซึ่งลอร่าก็ตามพระเอกมาที่ห้องแต่พระเอกก็ไม่อยากเจอกับเธอเพราะตอนนี้มันใกล้จะมืดแล้วเขากลัวว่าเขาจะทำร้ายเธอโดยไม่รู้ตัวแต่ลอร่าก็ไม่เข้าใจและบุกเข้ามาในห้องของพระเอกซึ่งเธอก็เห็นว่าพระเอกล็อกตัวเองไว้กับกุญแจมือที่เอามาจากตำรวจในวันก่อนเธอก็เลยหวังดีสะเดาะกุญแจมือให้พระเอกแต่ก็ไม่เพียงแค่นั้นเพราะเธอก็จับมือของพระเอกไขว้หลังและจับพระเอกใส่กุญแจมือเฉยเลยซึ่งลอร่าก็ไม่รอช้าเธอก็จัดการสแวกแก๊กพระเอกแบบไร้ทางตอบโต้ทันทีแม่งโคตรซาดิสซึ่งมันก็ทำให้ลอร่ากลายเป็นนางเอกของเราไปโดยปริยายเออต้องสแวกแก๊กก่อนค่อยเป็นนางเอกตรงคอนเซปต์แล้วพอตกกลางดึกในตอนที่นางเอกหลับพระเอกก็ออกมาหอนอยู่ด้านนอกอีกแล้วแม่งผีหมาเข้าสิงทุกคืนแล้วพอถึงตอนเช้าพระเอกก็กลับมานอนตามปกติแต่ก่อนที่นางเอกจะตื่นเขาก็ได้จัดการสแวกแก๊กนางเอกด้วยท่าหมาแบบเร่าร้อนให้เธอไปอีกดอกหนังเรื่องนี้แม่งสแวกแก๊กแบบสะสมแก่ใจจริงๆและอีกสักพักก็มีตำรวจมาขอพบพระเอกซึ่งตำรวจก็บอกว่าเมื่อคืนนี้เมียเก่าของพระเอกน่ะตายหาไปแล้วเนื่องจากโดนอะไรก็ไม่รู้ตะครุบแดกซึ่งมันก็ทำให้พระเอกตกใจมากและคิดว่าเขาเองนั่นแหละที่น่าจะตะครุบเมียเก่าแดกโดยไม่รู้ตัวซึ่งตำรวจมันก็สงสัยว่าพระเอกน่าจะมีส่วนร่วมการตะครุบแดกในครั้งนี้แต่ก็ติดอยู่ที่นางเอกก็บอกว่าเมื่อคืนพระเอกสแวกแก๊กกับเธอทั้งคืนหลายสิบยกโหกูเอาหนักขนาดนั้นเลยเหรอวะตำรวจคนนี้ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจที่พระเอกมีความสามารถในการสแวกแก๊กได้ถึงขนาดนี้แม่งโคตรถึกเวลาต่อมานางเอกก็ขับรถพาพระเอกไปที่บ้านของเธอเพราะกลัวว่าพวกตำรวจจะมารังควานพระเอกและในขณะที่พระเอกกำลังนั่งหลับเนื่องจากเมื่อคืนใช้พลังงานมากเกินไปนางเอกก็สังเกตเห็นขี้ดินขี้โคลนที่รองเท้าของพระเอกมันทำให้เธอเริ่มสงสัยในตัวของพระเอกขึ้นมาเมื่อคืนก็นอนอยู่ด้วยกันขี้ดินมาจากไหนเยอะแยะวะแล้วพอเธอกลับมาถึงบ้านคนสวนก็บอกนางเอกว่าเขาไปเจอซากน้องกวางโดนแดกอยู่ไม่ไกลจากบ้านของเธอนางเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็เริ่มเชื่อเรื่องที่พระเอกเล่าและมันก็ทำให้เธอเริ่มกลัวพระเอกขึ้นมาหน่อยนึงแม่งกูได้ผัวเป็นตัวอะไรวะและอีกสักพักตำรวจก็โทรมาหานางเอกเพื่อให้นางเอกไปให้ปากคำและยืนยันว่าเมื่อคืนเธออยู่กับพระเอกทั้งคืนจริงๆแต่ก่อนที่เธอจะไปพระเอกก็บอกว่าให้ขังเขาไว้ก่อนเพราะกลัวว่าคืนนี้เขาจะกลายเป็นผีหมาอาละวาดอีกนางเอกที่ตอนนี้เริ่มเชื่อแล้วเธอก็เอาพระเอกมาขังไว้ในกรงม้า จากนั้นนางเอกก็ตรงมาที่สอนอแต่เธอก็ดันมาเจอกับไอ้สจวตที่ตอนนี้มีท่าทีแปลกๆซึ่งมันก็รู้ว่าตอนนี้นางเอกกำลังคั่วอยู่กับพระเอกมันก็เลยพยายามเข้าไปจี้จ้ากับเธอนั่นก็เพื่อจะหลอยนางเอกเหมือนกับที่มันเคยทำกับเมียเก่าพระเอกแม่งเป็นอะไรกับพระเอกกูนักหนาวะไอ้นี่ซึ่งนางเอกก็พยายามจะไม่สนใจมันแต่ไอ้สจวตมันก็มีท่าทีแปลกประหลาดเธอก็เลยคิดว่ามันน่าจะโดนหมากัดเหมือนกับพระเอกแน่ๆและก็จริงๆนั่นแหละมันน่ะโดนพระเอกกัดจนทำให้มันมีความสามารถต่างๆเหมือนกับพระเอกเป๊ะเดะมันก็เลยทำให้นางเอกต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่โดยไม่เข้าไปให้ปากคำกับตำรวจเพราะกลัวว่าไอ้สจวตมันจะมาตะครุบเธอแดกเออไปดีกว่าแล้วก็จริงๆนะครับมันก็รีบขับรถตามนางเอกไปที่บ้านเพื่อจะจัดการผู้หญิงทุกคนที่มางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกับพระเอกซึ่งมันก็ทำให้เรารู้แล้วว่าแท้ที่จริงแล้วเมียเก่าพระเอกที่ตายไม่ได้มาจากฝีมือของพระเอกแต่มันคือฝีมือของไอ้สจวตที่ทำเพื่อโยนความผิดให้พระเอกแม่งเลวจริงๆแล้วพอมันขับรถมาถึงหน้าบ้านนางเอกมันก็ขับรถชนยามเฝ้าประตูหน้าบ้านที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ตายห่าไปทันทีจากนั้นมันก็ฆ่าคนสวนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรไปอีกคนแล้วมันก็ทำให้นางเอกที่กำลังรีบจากการที่กำลังจัดเตรียมสิ่งของเพื่อจะพาพระเอกหนีออกไปจากที่นี่ก็มาเห็นว่าคนสวนของเธอนั้นตายห่าไปแล้วก็ตกใจเป็นอย่างมากอ้าวเป็นอะไรนี่และจู่ๆไอ้สกอตที่โดนผีหมาเข้าก็โผล่มาซึ่งมันก็พูดงงงิงงงงิงไม่หยุดปากนางเอกก็เลยอาศัยจังหวะตีเข่าใส่หำมันไปหนึ่งทีจากนั้นเธอก็ใช้ถังดับเพลิงในคอกม้าฉีดใส่มันจนหมดแถมด้วยการใช้ถังดับเพลิงฟาดหน้ามันไปหนึ่งฉาดทำไมนางเอกกูโหดจังวะแต่ถึงนางเอกจะโหดขนาดไหนเธอก็ไม่สามารถสู้พลังผีหมาได้มันจึงทำให้เธอโดนไอ้สจวตผีหมาพยายามที่จะสแวกแก๊กเธอแบบดุเดือดเลือดพล่านแม่งกูนึกว่าจะมาฆ่าที่ไหนได้จะมาสแวกแก๊กผีห่าอะไรวะโคตรเหินเรียกที่เห็นแบบนั้นก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเขาโดนขังไว้ในกรงเขาก็เลยตัดสินใจถอดเครื่องรางออกจากคอและกลายร่างเป็นผีหมาขั้นสิบกระโดดข้ามกรงออกมาสู้กับมันและก็นั่นแหละการฟัดกันของผีหมาก็ดำเนินไปแบบมวยตัวอีลุงตุงนางแต่พระเอกก็สามารถใช้พลังแรงผีหมาจัดการกับผีหมารุ่นน้องได้แบบโคตรเทพจนทำให้ผีหมาสจวตสลบไปแต่พอพระเอกเผลอผีหมาสจวตมันก็ฟื้นขึ้นและพยายามจะใช้กรรไกรตัดหญ้ากระโดดสูงมาตัดหัวผีหมารุ่นพี่แต่มันก็มาไม่ถึงตัวพระเอกหรอกครับเพราะนางเอกก็จบปัญหาหมากัดกันด้วยลูกปืนทำให้ผีหมาหน้าขนรุ่นน้องตายหาด้วยลูกโม่จนหมดโม่เออตายตายไปซ้ายผีหมาปีนเกลียวแล้วพอผีหมารุ่นน้องตายหาไปแล้วพระเอกก็ยังไม่กลับเป็นร่างเดิมนะครับซึ่งเขาก็ไม่ได้ทำอะไรนางเอกแล้ววิ่งหนีเข้าป่าไปก่อนเดี๋ยวจะโดนตำรวจจับและอีกสักพักตำรวจก็แห่มาที่บ้านของนางเอกซึ่งมันก็เป็นคดีที่ง่ายดายมากเพราะนางเอกก็โยนทุกสิ่งทุกอย่างไปที่ไอ้สจวตผีหมารุ่นน้องที่ตอนนี้มือของมันคาอยู่กับกรรไกรตัดหญ้าแล้วมันก็ทำให้พระเอกกลับกลายเป็นผู้บริสุทธิ์ไปโดยปริยายเออดีมันตายไปแล้วพูดไม่ได้แต่ก็ยังไม่จบแค่นั้นเพราะหนังก็สื่อให้เห็นว่าตอนนี้นางเอกก็เหมือนจะมีพลังเหมือนกับพระเอกเพราะเธอพลาดไปโดนไอ้สจวตกัดตอนตะลุมบอลแล้วมันก็ทำให้การสแวกแก๊กท่าหมาของเขาทั้งคู่ง่ายขึ้นเพราะนางเอกได้กลายเป็นเมียผีหมาโดยสมบูรณ์แล้วแล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ